<laughs> แล้วไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าแพงๆเหมือนคนอื่นเขา แล้วไม่มีวันแต่งตัวเก่งแน่เลย พูดออกมาได้ รู้ไหมว่าการที่เราตังค์ไม่เยอะเนี่ย มันทำให้เราแต่งตัวเก่งขึ้น รู้ไหมฮะ impossible อันยังรู้ไหมทุกคนมีนาเห็นหลายคนนะคะบอกมีนาว่าเออเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าก็เลยทำให้แต่งตัวไม่เก่งเราคงแต่งตัวไม่เก่งขึ้นหรอกเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าแพงๆหยุดความคิดนั้นไว้เลยนะ stop น่าจะบอกว่าการที่เราไม่สามารถซื้อเสื้อผ้าแพงๆหรือหลายชิ้นได้เนี่ยมันทำให้เราแต่งตัวเก่งขึ้นได้เนาะอ่ะเอางี้เสื้อผ้าเนี่ยมันแพงจากอะไรมีนาให้ทุกคนคิดนะคะสามวินะ แบรนด์เนม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของเสื้อผ้าราคาแพงเนี่ยเพราะว่ามีโลโก้ดีไซเนอร์อยู่เวลาที่เราเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยเราก็เลยต้องไปซื้อเสื้อผ้าที่แบบไม่มีโลโก้เช่นเสื้อขาวล้วนเสื้อดำล้วนเสื้อเรียบๆง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถใส่วนๆไปได้นะแบบมีไม่กี่ตัวก็ใส่วนๆไปได้แล้วมันจะสอนเรานะคะให้เริ่มต้นจาก basic เสื้อสีล้วนกางเกงยีนที่แบบเรามีแค่ตัวเดียวแนะนำเป็นสีอ่อนนะคะถ้าเป็นกางเกงยีนรองเท้าสีขาวล้วนทุกชิ้นนะคะไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์หลักๆนะคะแค่เราหาทรงที่เราชอบก็พอแล้วพอเรามีตัวเลือกในการซื้อที่น้อยลงเนี่ยการเลือกเสื้อผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยจึงสำคัญมาก เราจะได้ฝึกคิดคำนวณว่า อันนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราจะใส่กับอะไรได้บ้าง เราจะใส่คุ้มไหมนะ ยกตัวอย่างแบบรองเท้าคู่นี้สีน่ารักจัง อุ้ยสีแบบรุ้งสุดๆเลย แต่ถ้าถามว่าเราจะใส่กับชุดอะไรได้บ้าง เราก็จะเริ่มคิดแหละ นี่แหละทำให้เรานะคะจะเลือกของที่แบบ essential แล้วก็จำเป็นจริงๆ หรือเสื้อผ้าอมตะ ก็จะทำให้คอลเลกชันเสื้อผ้าของเราเนี่ยที่ไม่ได้เยอะมากเนี่ยแต่มันยั่งยืน ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าเสื้อผ้าอมตะเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ไปดูคลิปนี้ได้เลย แล้วพอเราเนี่ยฝึกพวกนี้เรื่อยๆ เราก็จะเริ่มคิดแล้วว่าสีไหนเนี่ยมันเข้ากับสีไหนบ้างนะ ถ้ายังไม่รู้นะคะว่าสีอะไรเข้ากับอะไรนะคะมีนาทำคลิปไปแล้วนะคะ ไปดูกันได้ เราจะเริ่มฝึก match สีเสื้อกางเกงรองเท้า จากแบบว่าแบบ match สีเป๊ะๆแบบแดงกับแดงน้ำเงินกับน้ำเงิน แล้วก็จะเริ่ม match สีกับสีตรงข้ามบ้าง สี triad ดีไหมลอง combination สีนะคะที่แบบเออมันโอเคสุดๆและที่สำคัญนะคะมันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าการแต่งตัวเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะ เพราะหลายคนเนี่ยคิดว่าการแต่งตัวดูดีเนี่ยมันจำเป็นต้องแบบมีเสื้อผ้าแบรนด์ดังรองเท้าไฮแบบทั้งตัวรวมๆกันแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือแค่เสื้อผ้า basic ที่มี twist ในแบบของเรา เช่นเอาเสื้อใส่กางเกงหรือว่ามัดเสื้อที่มีนาก็ทำคลิปไปแล้วเหมือนกัน อาจจะพับแขนหรือว่าลองเล่นกับเข็มขัดไหมแค่นี้นะคะก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะด้วย และมีอีก trick หนึ่งนะคะทุกคนเราอาจจะเริ่มจากการหาซื้อเสื้อผ้าวินเทจหรือเสื้อผ้ามือสองนะคะที่เราอาจจะได้ของดีมาในราคาถูกเพราะว่าวินเทจนะคะคืออนาคตของ fashion นะคะบอกไว้เลย การที่เราแบบไม่มีทุนพอที่แบบซื้อเสื้อผ้าเยอะไปหมดซื้อเสื้อผ้าดังๆอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยให้ความสำคัญนะคะในแต่ละชิ้น ไม่ใช่แค่หยิบของแบรนด์เนมนะคะที่เราแบบเรารู้อยู่แล้วเรามันเท่นั่นแหละทุกคนอย่าคิดว่าการที่เราไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าดีๆแพงๆจะทำให้เรานะคะแต่งตัวไม่เป็นมีนาเชื่อว่าถ้าเราพยายามและเรียนรู้การแต่งตัวจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแยะมากมายนะแค่รู้ว่าเราทำอะไรนะคะ match สียังไงทรงเสื้อผ้าที่เราอยากได้เนี่ยมันคืออะไรและนี้นะคะที่สำคัญเลยนะทุกคนต้องเริ่มมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะเนี่ยแหละจะทำให้เรานะคะแต่งตัวเก่งขึ้นนะคะถึงแม้เราจะไม่มีกระเป๋าตังค์มา support นะคลิปนี้นะคะทุกคนที่มีนาทำเนี่ยคือมีนาอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่มี budget ที่แบบซื้อเสื้อผ้าแพงๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องฝืนแบบ ซื้อเสื้อผ้าแพงมาก็ได้ หรือซื้อของปลอมของก๊อปอะไรแบบนี้นะมีนารู้สึกว่าเราเริ่มจาก basic ง่ายๆนะคะ มันก็ดูดีได้นะทุกคน แล้วพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นการพัฒนาของเรานะคะ ว่าแบบเออมันแบบมันดีขึ้นจริงๆนะอ่ะวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด like กด Subcribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะเวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะ อย่าตัดพ้อตัวเองนะคะ ถ้าเราชอบแต่งตัวนะเพียงเพราะเราไม่มีตังค์ เราเริ่มพัฒนาการแต่งตัวของเราได้ง่าย ๆนะคะ เริ่มแค่เริ่มจาก basic นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะโฮเย
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your.
สัตว์ จิ้งกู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 จิ้ง